มาชมกางเกงเสือภูเขาจาก Decathlon ดีกว่าครับว่าคุณภาพกับราคามันโอเคไหม สวัสดีครับกรจาก bikeday นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปซื้อกางเกงตัวใหม่ ซึ่งกางเกงสำหรับเสือภูเขาเนี่ยมันมีหลายแบบหลายประเภทมากครับ แต่ว่าถ้าแนว trail enduro freeride เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่เป้าตุงกันเขาใส่เป็นกางเกงกึ่งลำลองแบบนี้ครับ ก็จะ สบายๆกึ่งลำลอง ขาจะกว้างๆหน่อย แล้วก็มันก็จะมีหลายแบบแบบที่ มีเบาะบุข้างในเป็นเป้าเป็นเหมือนเป้าตุงครับเป็นแต่บุข้างในตัวกางเกงเลย เพื่อให้เรานั่ง สบายขึ้นกับไม่มี นี่ผมเลือกแบบไม่มีมาเพราะว่าเบาะผมค่อนข้างเบาะที่จักรยานค่อนข้างหนาอยู่แล้วครับ ไม่ใช่แบบบางมาก แล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแบบมีเบาะมันก็จะ มันอาจจะแบบ พอมันเปียกอาจจะแห้งช้าอะไรเงี้ยครับ แต่นี่ก็จะแห้งเร็วเพราะมีตัวเบาะแต่ตัวผ้าก็จะเหมือนกันอันนี้อยู่ที่การเลือกใช้ อันนี้มาดูของผมจะเป็นกางเกงเสือภูเขา Decathlon รุ่น มันยี่ห้อ Decathlon รุ่น Rock Rider เป็นยี่ห้อ Rock Rider ครับแต่ขายใน Decathlon รุ่นอะไรวะรุ่นบอกไม่ได้ แล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Decathlon เนี่ย บางทีบางรุ่นนะครับ เราชอบรุ่นนี้ พอมันหมดล็อตเขาไม่ทำซะอย่างนั้นเขาทำรุ่นใหม่ไปเลย ซึ่งบางทีเราชอบรุ่นนี้อย่างกระเป๋าเป้น้ำอะไรเงี้ย บางรุ่นที่ดีมากๆ ใหญ่แล้วเสียบแก๊ปแล้วมีเพจให้ติดเพจได้ติดกล้องที่หน้าอก ก็ อยู่ๆก็เลิกทำรุ่นนั้นไป ผมก็งง ก็ตามนั้นครับ อันนี้มาดูกันดีกว่าว่า ดีก็รุ่นนี้เป็นยังไง มันมีหลายรุ่นให้เลือกนะ มีรุ่นไหนมาเรื่อยๆ แต่ว่าเอาที่ผมซื้อมาดีกว่าครับ ขอชมหน่อยคือผ้าเนี่ย ดีเลยครับ กางเกงเราเกงจักรยานเราต้องการยืดหยุ่นได้ยืดได้ คือทุกส่วนเป็นยืดได้ เป็นเหมือนผ้าไม่ยืดแต่ว่าจับแล้วมันจะยืดได้นิดหน่อย เพราะว่าเวลาเราอ้าขาขึ้นค่อมอะไรเงี้ย มันจะสะดวกสบายกว่า ผมลองใส่ก็ สบายยืดหยุ่นได้ไม่ เวลาอ้าขาค่อมรถก็ไม่ล้างเป้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขา ผ้าก็น่าจะแห้งเร็วและ สิ่งที่ได้มาตรงนี้ มีการย่นมีการยืดได้ที่เอว และมีหูร้อยเข็มขัด ช่วยอีกแรงหนึ่งเผื่อกางเกงเราคนใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยครับ มีกระเป๋าข้างเป็นซิปเขาเข้าใจคนขี่จักรยานจริงๆเพราะว่ากระเป๋า สำหรับเกงจักรยานเนี่ยควรจะต้องเป็นซิปเพราะว่าเราเข้าป่าเราใส่อะไรไปเราต้องรูดซิปปิดเสมอครับ เพราะว่าหล่น หายนี่เราไม่รู้ได้เลย อันนี้ดีเลยตอบโจทย์มาก ข้างใน ตัวนี้ผมเลือกแบบไม่มีซับก็เลยไม่มีซับในนะครับ แบบรุ่นที่มีซับในก็มีครับอันนี้อยู่ที่การเลือกของแต่ละคน อันนี้ราคา Decathlon 600 บาท การเย็บดีเนื้อผ้าดี ไม่มีที่ติครับไม่มีที่ติตัวนี้รุ่นจากรุ่นนี้นะฮะ มันไม่มีชื่อรุ่นมันเป็นล็อตผลิตผมก็เลยบอกไม่ได้เผื่อเพื่อนๆจะไปหาดูอ้อมีอย่างที่ผมก็คือไม่ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกับวิธีคิดของ Decathlon ครับ Decathlon เขาเชื่อว่าเขาขายหลายประเทศแต่ว่า เรื่องไซส์เนี่ย ไซส์เขาชอบมาเป็น M L XL แล้วมันค่อมอย่าง ตัวอย่างของจริงเลยอย่างผมไปดูเนี่ยผมไปลองเพราะไม่ลองมันโอเคเขาให้ลองมันได้จะได้รู้ว่าไซส์เป็นยังไงอันนี้ไซส์ L นะครับ L ไซส์ L เนี่ยก่อนยืดมันจะได้ประมาณ30 L 30พอยืดมันได้34นะคนที่ L 30ถึง34มันก็คงใส่ได้สบายแต่ว่า อย่างผม L 33 34มันครึ่งๆพอไปดู XL ก็เริ่มต้นที่35 36เลย35เลยเรารู้สึกครับก่อนยืดนะครับแล้ว เรา ห่อเอวมันได้นิดหน่อยก็อาจจะกลับมาแถวๆพอดีแถว33 34ซึ่งพอดีผมเอวประมาณ33มันเหมาะกับ คนที่เอวประมาณสัก32อะไรเงี้ยสำหรับ L ไซส์ L แล้วก็มันก็กระโดดข้ามคือที่สื่อก็คือว่าไซส์ L กับ XL ไซส์ base ก่อนยืดมันห่างกันไปมันจาก30 30กลายเป็น36เลย35 36ในประมาณนี้ผมจำตัวเลขได้ผมวัดไม่นานแล้ว มันก็เลยลักลั่นสำหรับคนที่เอวสัก33 34อ่ะแต่ถ้าคนเอว30 32 32ก็ใส่ L ได้เลย35 36 38แล้วก็ใส่ไซส์ XL ได้เลยแต่คนที่33 34อ่ะ ใส่ L มันก็คนที่33 34ใส่ L มันก็รู้สึกรั้งไปนิดนึงรัดพุงไปนิดนึงพอไปใส่ XL ก็ต้องใส่เข็มขัดต้องรูดเข้านิดนึงซึ่งมันก็จะพอดีแบบมันไม่เป๊ะอ่ะมันบอกไม่ถูกแต่ว่าผมก็ซื้อ XL มากันเนี่ยเพราะ XL เวลาใส่แล้วเนี่ยผมลองแล้วคือ ผม อันเนี้ยยูเอลเข้ามา สองข้าง มันก็น่าจะหายไปนิ้วหนึ่งได้อยู่ครับนิ้วสองข้างสองนิ้ว พอใส่ก็ยังพอดีแต่ยังหลวมนิดๆสำหรับผมแบบเอว33นะครับหลวมนิดๆก็อาจจะรัดเข็มขัดช่วยก็ใส่ได้ แต่ถ้า มันพอดีเลยก็ดีกว่านี้อันนี้ก็คือข้อดีของ Decathlon ครับก็เป็นมาทุกซีรีส์ผมไม่เข้าใจว่าโอเคเขามีไซส์ของเขาแต่ว่าพอใน tag เนี่ย ใน tag Decathlon เนี่ยครับ เขามีเลย US EU CM มีทุกอย่างเลยแต่ไม่มีหน่วยเป็นนิ้วที่เราใช้กันอยู่แบบ L 32 34อะไรเงี้ยไม่มีมีทุกอันเลยทั้งที่เขาแค่พิมพ์เพิ่มไป อีกอันเดียวเอง สำหรับจะได้ง่ายขึ้นสำหรับคนไทยเพราะอย่างคนไทยบอกเลยว่าเราชินหน่วยเป็นนิ้วเอวเท่าไหร่เราจะรู้เลยคนทุกคนจะรู้ว่าตัวเองเอวเท่าไหร่ก็ซื้อกางเกงมันจะได้ง่ายเข้าใจว่า Decathlon เขามีให้ลองครับแต่ว่าถ้ามี ตัวเลขสมมติว่าระบุเลย32นิ้วผมจะหยิบตัวที่เป็น32ตัวเดียวไปลองหรือว่า32 34จะหยิบ2ตัวไปลองจะได้ไม่ต้องแบบเอ๊ะ L XL เอ๊ะหรือ M อะไรเงี้ยมันจะงงครับอันนี้ก็ ข้อหนึ่งแต่ตัวเนื้อผ้าอะไรผมไม่ติดเพราะว่าของตัวเก่าเป็นผ้าที่ไม่ยืดซึ่งตัวนั้นใส่มาจนขาดแล้วแต่ว่าข้อติก็คือมันผ่านไปแล้วนะครับตัวเก่าก็คือ เป้าขาดพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันเป้าขาดเพราะมันไม่ยืดหยุ่นแต่ตัวเนี้ยเขาปรับปรุงแล้ว มันยืดหยุ่นได้ ก็ใส่ 2-3 ปีสึกหรอขาดก็โอเคก็รับได้ครับนี่ก็ประมาณนี้ทุกอย่างโอเคหมดไปซื้อใช้ได้ราคา600 บาทคุณภาพผมว่าเทียบเท่าแบรนด์ชั้นนำดังๆถ้าเป็นแบรนด์ดังๆชั้นนำเขาจะน่าจะประมาณราคาก็1,000 กว่า 2,000 แล้วไปนี้ราคา 600-700 ก็ซื้อใส่ได้สำหรับชาวเสือภูเขาต้องการที่ความคล่องตัวและแห้งเร็วนะครับสำหรับการขี่ trail enduro นะครับก็จะออกแบบมาโอเคเลยใช้ได้เลยเอาอันนี้มีชื่อรุ่นมี AM All Mountain ก็ประมาณนี้ส่วนถ้าสาย cross country เขาใส่รัดๆเป้าตรงๆหน่อยเพราะนั้นเขาเน้นแบบลู่ลมแต่นี้เราสายขี่สบายๆท่องเที่ยวก็จะเป็นหลวมๆหน่อยก็ประมาณนี้ครับคลิปก็โอเค ก็ไม่รู้จะติอะไรก็ไม่ติเพราะไม่ได้ลองใส่อะไรจริงจังแต่ว่า ถือว่าใช้ได้นะครับติเรื่องเดียวเรื่องไซส์ทำไมไม่ พิมพ์ไปเลยเป็นภาษาไทยว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อันนี้หรือผมดูผิดไม่ผิด เนี่ยมันมีหน่วย CM หรือหน่วยเป็นหน่วยของ G 180 98B หน่วย CM 107 115 EU เป็น XL US เป็น L เนี่ย BR เป็น GG มีทุกอย่างยกเว้นหน่วยนิ้วหน่วยเอวนิ้วแบบของคนไทย อันนี้เป็นไซส์ XL นะครับติดนิดนึงก็ทุกครั้งที่ไป Decathlon ซื้อกางเกงผมต้องพกสายวัดไปวัด เพื่อให้รู้ว่าเกงรุ่นนี้ไซส์ L ไซส์เท่าไหร่ XL ไซส์เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วก็ลองแหละก็เอาไปลองแหละแต่ว่าตอนเราเลือกแหละเราจะได้รู้ว่าไซส์ L ของรุ่นเนี้ยมันประมาณ L เท่าไหร่เราก็ได้ มันชินกับหน่วยเป็นนิ้วแค่นั้นเองครับก็ประมาณนี้เอามาฝากกันซื้อได้ไม่แพงใช้งานได้เคยใช้รุ่นเก่าที่เป็นผ้าไม่ยืดทนพอสมควรแต่ผ้าไม่ยืดก็ขอติดนิดนึงแต่รุ่นใหม่เขาแก้แล้วเป็นผ้ายืดแล้วแล้วก็ซีรีส์หลังๆมาก็จะเป็น ผ้ายืดได้หมดเลยอันนี้ขอชม Decathlon นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ